Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องยัดห่วงนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสำหรับวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Phoenix Suns เปิดบ้านและการมาเยือนของ Denver Nuggets นะครับผมเป็นเกมที่ สี่ ของซีรีส์แล้วนะครับผมเวลา เจ็ดโมงเช้าของพรุ่งนี้ด้วย Denver ขึ้นนำซีรีส์สองต่อหนึ่งเกมที่แล้วได้เดวินบุ๊กเกอร์ครับ field goal ยิงจาก ยี่สิบห้า ลง ยี่สิบ จัดไป สี่สิบเจ็ด แต้ม หก rebound อีกเก้า assist ส่วนเควินดูแรนต์ก็โหดไม่แพ้กันครับจัด สามสิบเก้า แต้ม เก้า rebound อีกแปด assist เกมที่แล้ว สอง คนนี้ทำงานหนักมากนะครับเกมที่แล้วคริสพอลไม่ได้ลงเลยครับผมส่วนอีกคนนึงคาเมรอนเพนจัดไป เจ็ด แต้มกับอีกหก assist แต่ยิง สาม ไม่ลงเลยครับยิงจาก ห้า ลงแค่ หนึ่ง ลูกเกมที่แล้วบุ๊กเกอร์เล่นเหนื่อยเลยครับแล้วมาดูที่ฝั่งของทางเดนเวอร์นักเก็ตนะครับผมเกมที่แล้วได้จามาล มอเร่จัด สามสิบสอง แต้ม หก rebound กับอีกห้า assist และยังมีนิโคลาจูกิจจัด triple double ทำ สามสิบ แต้ม สิบเจ็ด rebound กับอีก สิบเจ็ด assist และยังมีอีกคนหนึ่งไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์จัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound ส่วนแต้ม off the bench ได้บรูซบราวน์ครับจัด สิบเอ็ด แต้ม สาม rebound อีกสาม assist field goal ยิงจาก สิบเอ็ด ลงแค่ สี่ ลูกส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับผมคริสพอลพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ลงเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นงานหนักสำหรับบุ๊กเกอร์แล้วก็ดูแลนนะครับถ้า ดี เอ็น เอ ตันขยับขึ้นมาเล่นไม่ได้ก็น่าจะยากนะครับผมเกมหน้าสำหรับเกมนี้ผมมองว่า Denver Nuggets นะครับผมจะเอาชนะได้อย่างฉิวเฉียดอย่างแน่นอนวันนี้ให้ Denver Nuggets เอาชนะ Phoenix Suns ไปด้วยคะแนนที่มากกว่า สาม อีกแน่นอนวันนี้นะครับฟันธงนะใครอยากจะตามนะครับผมตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย